พร้อมไหมกูจะหย่อนแล้วนะ
ไปอยู่นี่ละกัน
อ๋อ
เฮ้ย
อืม
เอาเลยจ้า
ไป
เฮ้ยเกือบตรงนี้บุ๊กออกมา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 
ไม่เท่าไหร่หรอกกูว่า
สลาม
เฮ้ย
เฮ้ย
ยักษ์
เฮียตัวเฮียอะไรเนี่ย
หายแล้ว
ไม่เหมือนได้คุยกันไว้เลยไอ้เหี้ย ตัวใหญ่ๆเลย
เฮ้ยจะบอกนะว่าจะปล่อยอะไรออกมา
เฮ้ยมันเป็นสีเขียว
โหนั่นไง อย่าบอกว่าโยนสไลม์มา
ปลาสไลม์ออกมา
โอ้ย
โหต้องใช้ธนูไฟว่ะ
Toxic Rain What the fuck Toxic Rain ไอ้เหี้ย
0.8 อ๋อติดไฟ
โหแล้ว damage เหรอ
ทีละ7กูยิงมาทีละ7
ใช่ไอ้เหี้ยยังไงวะเนี่ย ไม่ธรรมดาว่ะ
ตี 4จะเสร็จไหมเนี่ยตัวเนี้ย
บอสบอสก็คือบอสอะไอ้เหี้ย
บอสก็คือบอส
บอสก็คือบอ
เฮ้ย
ส
เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคน มัน spawn ลูกน้องเป็นสลัมด้วย
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ย
ต้องหาที่โอ้โหนี่ไฟนะนี่ไฟนะฮัลโหล
โอ้โหไอ้เหี้ยข้อลูกน้อง
ต้องมีกันพิษจริงๆว่ะต้องมีอาหารกันพิษว่ะ โอ๊ย
กูดองไว้บ้านอยู่ยังทำไม่เสร็จ
ชิบหายแล้ว โหลีชมีเฮียมีดรอเกอร์อีกเยอะแยะชิบหาย
โอ้ยเชี่ยน่ากลัว กลัวสัตว์ กลัวสัตว์
ธนู200 ล้านลูกก็ไม่พอ
เรายิงมันเบามากเลยอะ ยิงทีละ10อะถามจริง
อุ้ยบามเข้ามัน skill มัน skill
โหเรายิงมันเบามาก
เฮ้ยถ้าเกิดเราลากไปใส่ไฟได้ปะไอ้ไฟผุดอะได้ไหม
ลองดิ
หาให้หน่อยหาให้หน่อย
โหพิษเจ็บมากกูโดนพิษสไลม์ธรรมดากูจะตายอ่ะ
ทำไงดีวะเนี่ย อุ้ยมาหากูแล้ว
ฆ่าไม่ได้ฆ่าไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยแล้วแม่งเหมือนฮิวด้วยเปล่าวะ
เลือดมันรีเรื่อยๆด้วยป่ะนั่นน่ะเออ
บอสเวลามัน
หรือเราต้องใช่เราต้องฆ่าด้วยเลยวะลองเอามันออกจากแถวนี้ไหมไหมหรือไงวะ
อ๋อเฮียเอ้ย
เออไฟธรรมชาติลองเอาไฟธรรมชาติเผาตามที่ตังมันลองดิ ไอ้ไฟตรงพื้นอ่ะ
นี่เนี่ยเห็นแล้วตรงนี้ไงตังกองไวกองไวอยู่นี่กองไว
อันตรายขอร้อง น่าเห็นปะ กองไฟตรงนั้นน่ะ
ชิบหายแล้วกูติดน้ำ
โอเคเห็นละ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 
โอ้โหไอ้ตังมันลาก
เออ
มันลากมา ไอชิบหาย
น่ากลัวสัตว์
เอ้า
ทางโล่งแล้ว มาเจอกู้
มา โดนแน่
โอ้โหกูนี่แหละโดนพิษมัน
1.5 เรื่อยๆเรื่อยๆ
ห้า เรื่องเฮียอะไรล่ะ ดูไม่ได้โว้ย
สู้ยังไงเนี่ย
ดูไม่ได้
ถอยทับก่อนไหม
ถอยถอยถอยถ ถอยเลยถอยเลยถอยเลย มันแพ้ไฟ
ถ้าอยู่สูงๆอ่ะ ต้องอยู่สูงๆเว้ย คือเราไม่โดนพิษ
บิ๊กพอยต์ป่ะอย่างงี้
ถ้าเราอยู่บนหัวกะโหลกเราจัดการมันได้ปะเนี่ยอยู่บนหัวกะโหลกเนี่ย
ลองยิงตาลองยิงตาหรือลองยิงบางจุดดิ ข้างหลังใครใครไปหลอยหลังดิ กระดูกเหรอ
ยิงตาก็ 7.5
ลองไปหลอยข้างหลังคน
ตอนไฟก็โดนแรงขึ้นนิดนึงอ่ะ เลือดมันไม่ลดเลยนะเนี่ยยิงทีละ10เนี่ยเลือดมันไม่ลดไม่กระดิกเลยอ่ะ
ใช่มันกระดิกเลย
เฮ้ยแต่ถ้าเราอยู่บนหัวกะโหลกเนี่ยขึ้นมาบนนี้มันทำอะไรเราไม่ได้เนี่ย กูไม่โดนอะไรเลยมันทำอะไรไม่ได้
ขึ้นยังไงอะ
จากข้างหลังจากข้างหลังจากแผ่นที่อ่านอ่ะ
ขึ้นด้านหลัง
แต่เลือดมันก็ไม่ลดอยู่ดีเว้ย
โอเคโอเค
ยิงก็ไม่ลด
ลดหน่อยเดียวมันก็รีมันก็ regen
เออรีคืนเร็วกว่าที่เรานั่นนะ ทำอะไรไม่ได้ไอ้เหี้ยนั่งแล้วกู
คิดก่อนมันแพ้อะไรวะ
<laughs> นั่งคิดก่อนเอาไงดีบาม
สลัมมันแพ้ไฟนี่แต่มัน
มึงว่าไง
ไฟเนี่ยคือเท่าที่รู้ก็คือแพ้ แต่น่าจะมีแพ้มากกว่านี้
มานั่งดูบอสเนี่ยนะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะทำอะไรได้
เอองั้น
เฮ้ยมึงอย่าลากมันขึ้นมานะ
เปิดดีเลยดี
เฮ้ยระเบิดอูสบอมแต่มันก็ติดมันก็ธาตุพิษอ่ะกูก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ไม่ได้คือโอ๊ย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 
อุ้ยกูใส่ตัวก็จะไม่เหม็น
หายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ทำไงดีอะ
ถ้ามีไม้อ่ะสร้างบนนี้ได้นะเอาไม้สร้างแล้วก็ให้มันเราสูงขึ้นไปอีกอ่ะ
โอ้เจ็บชิบหาย
เจ็บจริงไอ้เหี้ยอีก20 วิ
อุ้ยไม่ไหวแล้วไหวแล้วกูไปแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ๊ยตายนะเนี่ยตายนะเนี่ยตายจริงๆนะเนี่ย
ตายนะเนี่ย
กูขอตายตายในบ้าน
15 วิโอเคกูตายละกูตายละกูตายแน่นอน
ตายกูตายกูตายแน่นอน
ตายแน่นอน เอาไม่ได้ต้องถอยสู้ไม่ได้
แต่ ทุกคนพ่อแบก
เหี้ย เดี๋ยวนะคิดก่อนหาคิดหาวิธีฆ่ามันเนี่ย มันแพ้อะไรวะ มีอะไรที่ทำ
เข้ามาหากูเฉย
มีทำอะไรที่แบบ
ธนูอ่ะต้องใช้ธนูอะไรธนูพิษเหรอ
แช่แข็ง
ธนูไฟก็ไม่ได้
มีอะไร มี
ธนูพิษไม่แรงเลยลองละลองหมดละ
อะไรที่แช่แข็ง กลับไปหาอะไรที่เกี่ยวเกี่ยวฟอสดิมันเป็นของเหลวๆถ้าแบบแช่แข็งมาแล้วก็ยิงมันจะแรงขึ้นปะ มีปะวะของแบบนั้นอะ
ไป เราไปสำรวจน้ำแข็งกันใช่ไหมตอนนี้
โอเค let's go let's go ทุนน้ำแข็ง
ใช่แล้ว
<laughs>
โกโก้ เฮ้ยอยู่ตั้ง10 นาทีไอ้บ้า
โอ้สบาย
ยาวๆดิ ยาวๆดิอย่างเงี้ย ไปแยกแยกย้ายกันหาก็ได้นะว่ามันมีทรัพยากรอะไร เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยขอร้องขอร้องช่วยด้วยขอร้อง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 
จัดการเองบามวิ่งไป บามวิ่งไป มันตามมึงอ่ะ
ไม่ ตัวกู เหนื่อย
Why are you running? <laughs> Why are you running?
Why are you running?
Why are you running? Why are you running?
ว้า
บามมีหมาตัวใหม่มาหามึง
อ้าว กิน
Why are you running?
ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง้
โอ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมึง ไอ้เหี้ย
บามโอ้ย
เต็มตัวอยู่
สัตว์เอ้ย
ขอบคุณ
บ้าไม่มาไม่มามาหามือข้างหลัง
ไอ้เหี้ยเราไม่ใช่หมาไอ้สัส
เฮ้ยไม่มา
เฮ้ยกูอยากขุดอ่ะกูอยากขุดหน้ามันอ่ะ นี่
อ้าวไม่โดน
ขุดหน้าไว้ เอาไอ้เหี้ย
คิดว่าเล่นไปครับ
เฮ้ย obsidian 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 อะไรวะ
ฮะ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 
obsidian
อยู่ไหนอะ
นานี้ เฮ้ย
too hard
ต้องใช้อะไรขุด
Obsidian
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย pickaxe เหล็กหรือเปล่า
เฮ้ย pickaxe เออไป pickaxe เหล็กเปล่า
obsidian เหรอ
obsidian
อืม เอาว่ะ
เฮ้ยหมามู่หมามู่
เอาไว้ทำอะไรวะ
เฮ้ย
obsidian
Gold Digger
obsidian ที่แบบคล้ายๆเป็นโนที่ถือแล้วเราก็บีบๆอ่ะ
อ่า
ไอ้นั้นมัน
อะไรวะ
ไอ้นั้นมัน
ดื้อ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 
ไอ้นั้นมันไอคอเดียนไอสัตว์เอ้ยควย
ไอ้เหี้ยเขาถามเงินล้านสัตว์อ่ะเพื่อนแม่ง stun กันหมดอ่ะไอ้เหี้ยตอบได้นี่คือต้องแจกแล้ว เออมีก้อนเดียวเองเหรอ obsidian อ่ะ
นี่ไง
มีตั้งหลายอัน เฮ้ยมังกรมา มากองไว้
เฮ้ย เฮ้ยนี่มิวมิว
เฮ้ย
มิว
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยบาม
มิว
มังกรเหรอ
มาช่วยด้วยบาม
มังกรเหรอ
โอ้โหจะเหลือเลยเฮ้ย
เดรก
หมาอยู่กูสองตัว
เดรก เดรกยืดคือเยคือเยคือ
เฮ้ย
เฮ้ยธนูที่มึงให้มาต้องใช้แล้วตัง เอามัน โอ้โหมันแตกมันแตก
ดูดู
เอาของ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 
อ๋อโดนมังกรตายเหรอ
ดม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 
โดของมันโดของมันโดของมัน
ดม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 
คริสแลนด์เอาไปไม่รู้คืออะไรนี่เอาไปดม
อ้าวดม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 เฮ้ย
เดี๋ยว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  มา
โอเคบาม stamina หมด
เฮ้ยดมดมดมเหม็นเหม็น
stamina
อู้อู้ อู้หูหู
นี่ขึ้นหิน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 
ขึ้นหินขึ้นอะไรนะขึ้นด้วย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 
ขึ้นหิน กูจะพูดไม่ชัดนะเนี่ยไอ้เหี้ย
เหนื่อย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 ขึ้นไม่เป็นขึ้นไม่เป็นขึ้นยังไงวะ เฮ้ยกูไอ้เหี้ยกูจะตาย
บามสอนเพื่อนขึ้นหินดิบาม
นี่เดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอน
ออกเกมก่อน
มันชื่อตัวอะไรกูยังไม่ทันดูชื่อเลยมันชื่อเดรกเหรอ
ด้วยด้วย
เดรกนี่ที่มันแบบ I know when that online play
เออ
เนี่ยตรงไปเลยทางเนี้ยเมื่อกี้เห็นมันบินอยู่นั่นไงข้างบนข้างบนข้างบนนั่นน่ะเห็นปะ
ไหนไหนไหน
เปิดแอร์สิ
อู้มังกร ผับผับว่ะผับผับอ่ะ
เฮ้ย เรกเรกคือเรกคือ
เฮ้ยมันร้องมันร้องน้องร้องน้องร้อง
ฮะ
น้องพ่นอะไรใส่อู้
โอ้17 17ติด frost ติด frost ด้วยสองตัวสองตัว
กระจอกกระจอก
อุ้ย
นะบามข้างหลัง
โอ้ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย แย่แล้วชาวไวกิ้งกับมังกรคนโง่
เฮ้ยโดนอุ้ยติดฟอส
เรกคือนี่ไง
เดรก
กูบอกว่าเป็นเรื่องจริงไอ้บุ๊คคาโนใช้งานได้ดีเยี่ยมว่ะ
แตกอู้ปิว
โอ้ตกใส่กู มีตัวเอาดิเดรกว่ะ
อยู่กูอยู่กู อยู่กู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 
ขอฟังหน่อยขอฟังเพลงหน่อยร้องเพลงให้ฟังหน่อยพี่เดรก
อยู่กูอยู่
พี่เดรกร้องเพลงให้ผมฟังหน่อยพี่เดรก
กูอยู่กู
โอ้ย
อยู่กู
แฟนคลับลุมยิงธนูใส่
ไอ้เหี้ย เสียงเขาแข็งไปหน่อยวะ
บุ๊กอยู่นี่ ตั้งวาร์ปหรือเปล่าตั้งวาร์ปแม่หรือไง
เออเดี๋ยวกูต้องสร้าง warp นี่หว่า เฮ้ยกูสร้างบ้านบนนี้เลยดีกว่าไหนกูเหลือเวลา สร้างบ้านก่อน
กระจอกจังวะ
อุ้ย โอ้โหเฮีย เดี๋ยวหลบทัน บุ๊กบุ๊ก กูว่าแล
กู้ขอโทษกูไม่ได้ตั้งใจ
ว
ตัวอะไรอ่ะดำๆอ่ะ เฮ้ย
อ้าว
มนุษย์หมาป่าปะเนี่ย
อดเห็นว่ะ
ชิบหายละมันจะมาบ้านกูต้องจัดการมัน
บุ๊กอย่าเพิ่งตี
เฮ้ยมันบวกกับไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ
มนุษย์หมาป่าเหรอ
เยติมีอยู่จริงเหรอ
ไม่รู้
ใครเข้าเซิร์ฟมา
ชิบหายละ เฟนริงเฟนริงคือตัวเหี้ยอะไร มันจะทำบ้านกูมันจะพังบ้านกู
เฟรินเหรอมาป่าสามหัวอู้ ตบเทีย300กูไปแล้วกูไป
<laughs>
กูวิ่งเลยจ้ากูวิ่งเร็วๆรัวๆเลยจ้าบุ๊กมันอยู่นี่
เอามันไหมตัง
ไม่เอา บุ๊กมันจะกินกูเนี่ย
เฮ้ยเอามันได้เอามันได้นั่นน่ะเอามันได้
บุ๊กเอามัน บุ๊ก ไอ้เหี้ย หมาในเชนบิวไม่มีจริง โอ้
โอ้มันกระโดดด้วย what the fuck
โหบุ๊ก โอ้ยบุ๊ก
กูกด ชิบหายแล้ว
โอ้โห
แตก
เอา ได้ obsidian แล้ว
เฮ้ยได้มายังไงอะ
กูไปทำ pickaxe มาไง Frost arrow ครับ Frost arrow ครับ
obsidian ไม่น่าจะต้องหลอมอะกูว่ามันน่าจะเป็นแบบ ใช้ได้เลยอะ
เอ้ เมื่อกี้ไอ้บุ๊กเสียงตกล่องเปล่าวะ ไม่ต้องหรอ
<laughs> มึงบูลลี่กูอีกแล้วเหรอ
แล้ว
ไอ้เหี้ยเสียงตกล่องไอ้สัตว์
เสียงลงอ่ะเอ้ยเดี๋ยว
มึงบูลลี่กู ปาม
กูถามไอ้ตังดูเฉยๆไม่ได้บูลลี่
เอาเหี้ยเอากูมาเอี่ยวเฉย
เดี๋ยวเมื่อกี้มึงรีวีทมันอยู่เลย
เอาไอ้เหี้ยนี่
กูโดนลุมบูลลี่ว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
บางคิดยังไงกับการที่แบบว่าเข้าไปโกงหมูแล้วบอกว่าโอ้ยลูกขอโทษนะลูกพ่อจำเป็นแล้วก็เดินโกงหมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเป็นไงมั่งลูกเอ้ย พ่อเอาไว้อย่างเงี้ย ผมบอกเหี้ยแล้วนะ
ทำไมเนื้อมันกลิ่นมันสดจังวะ
พ่อครับพ่อครับไอ้ปุยไอ้โป้โกงข้าวมันกินอะไรเหรอครับเนื้อคุณ
<laughs>
หมูพูด
แล้วแม่หายไปไหนแล้วครับพ่อ
แม่มึง แม่มึงไอ้ปุยกับไอ้โบเขียวตุยตุยอยู่แล้วเนี่ย ตังตังไอ้เหี้ยอยากตกล่อง
เออ
ตังตังมาเก็บมาเก็บ
แต่ดื้อ
มาเก็บไส้กรอกไปหน่อยหนึ่งกระแตก
บามบามอย่าพึ่งบามอย่าพึ่งอยู่กูก่อนบามเกิดอะไรขึ้นอ่ะเมื่อกี้
แต่ดื้อ แต่ดื้อแล้ว
รีบไปไหนบามย้อนกลับมาก่อนยูเทิร์นกลับมาแป๊บนึง
อะไรหรอก็ไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเมื่อกี้
แต่ดื้อ
กลับมาหลุมถนนเมื่อกี้ก่อนมึงเห็นแบบห
แต่ดื้อ ไอ้เรื่องที่เกิด
เฮ้ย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 แขนเลยวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยกูตีมอนแม่งแบบหายจากเกมไปเลยอ่ะกูตีแล้วกู delete มันเลยอ่ะไอ้เหี้ยกูย่อยสลายโมเลกุลมันเหรอวะขวานเหี้ยนี่
เอาวะ บุ๊กลองออกเกมไปดูที่ไฟมันยังอยู่ไหม
อันนี้กินได้ไหมอะตัง
มันจะกินเนื้อหรือว่าจะกินที่มันเดินเดินอยู่อะเนื้อของ
<laughs> กินอะไรได้บ้างอ่ะ
เออ เดี๋ยวมันจะกินกูปะล่ะ
เฮ้ยเอาวะ
สัตว์เอ้ย
เสียวหลังเลยกูเมื่อกี้
ขนลุก ขนลุกเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยแบบโฟเซนดิจิตอลนะ เอสโกตูคิวบอท เอสโก
คนใต้พูดอังกฤษแต่ว่าไอ้เหี้ย
คนเมกาไอ้เฮียถูกแล้วแหละเมกาใต้
ไม่รู้สึกอะ
2 days later.
Bonemass โอเคพร้อมยังปะ
โบแผน
พร้อม
ไปเลยปุ๊บ
เอ้ยมันอยู่ตรงนั้นนี่ไงตัง
บนสแมัชโต
Round 2. Fight!